สวัสดีท่านผู้ชม แดดแดดวันนี้แดดมากแดดมากดูแสงแดด กินของร้อนๆเนี่ยแหละเนาะ นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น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  นี่สวัสดีแม่ค้า เฮ้ย เอาอีหยังเนาะ มาไวไว ไวไวอย่าช้า <laughs> ไวไว ผักบุ้ง เหมือนเดิมเหมือนเดิม ร้านนี้จะเป็นหมูตุ๋นนะฮะ แม่ค้าทำสะอาดสะอ้านมาก หมูตุ๋น มีหมดเส้นเล็กเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่ แล้วก็ สำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็มีแล้วแต่ลูกค้าชอบแต่ร้านนี้จะเป็นร้าน หมูตุ๋นตุ๋นนุ่มๆเปื่อยๆนุ่มๆ กับลูกชิ้นหมู ร้านนี้ร้านเขาสะอาดสะอ้าน โปร่งโล่งไม่ร้อนเด้อ ปากซอย 4ปากซอย 4บ้านเลขที่ 5บ้านเลขที่ 5ใส่น้ำไปเลยจ้าเส้นนุ่มๆ เส้นนุ่มๆไวๆนี่เส้นเขาจะแข็งหน่อยเนาะเขาจะนุ่มยาก เพราะมันเป็น ไอ้นี่เขา เป็นแบบของเขาทำยังไงก็ไม่เปื่อยเส้นเนี้ย ใส่เครื่องด้วย ใส่เครื่องไวๆด้วย นี่ตุ๋นหมูตุ๋นเขาตุ๋นนุ่มๆนุ่มๆหอมๆ ไอ้นี่ถั่วงอก ผักบุ้งผักบุ้งอย่างนี้ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยได้แล้วได้แล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะ35 30โอ้โห ร้านนี้เริ่มต้นที่30นะฮะพิเศษ35ใช่ไหม โอ้โหพิเศษ40แต่เริ่มต้น30ถูกมากเลยฮะ โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บหนึ่ง ไม่แพงนะฮะเริ่มต้นที่30 บาทนะบ้านเลขที่5หน้าปากทางซอย 4บ้านเลขที่5หน้าปากทางซอย 4ร้านสะอาดสะอ้านแม่ค้าทำสะอาดมากร้านนี้ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน เอาเข้าไปกินในโรงงาน จะได้เสร็จทีเดียวเลย ครับ กินใส่แดดเลยมื้อนี้ฮ้อน กินท้าแดดเลยโอเคครับเดี๋ยววันหลังมาใหม่ขอให้ขายดีๆเด้อ ครับผม แว้นกลับอีเท่านี่ ต้องเร่งตลอดเด้อ สันเครื่องบ่ฮ้อนดับเด้อ ดับกลางถนนเด้อ แวบแวบ นี่จะเป็นชุมชนหมู่บ้านเลขที่ 5นี่ก็จะเป็นป้อมตำรวจนะฮะ เดี๋ยวเราจะแวบแวบไปโรงงาน แวบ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  ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน อ้าว นี่ก็จะเป็น อ้อยเซเว่นบ้านห้า ไปไปไป ยาวไปยาวไป ถึงแล้วถึงแล้ว วิ่ง ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวจอดรถก่อนจอดรถก่อน